สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รู้ไว้ดีกว่าพอดแคสต์ความรู้ทั่วไปที่เราจะหยิบเอาเรื่องราวใกล้ตัว เรื่องที่เราอาจทำจนชิน แต่ไม่เคยถามว่ามันเริ่มมายังไง วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนคงคุ้นเคยตั้งแต่เด็กจนโต นั่นก็คือ ทำไมวันเกิดต้องมีเค้กและทำไมเราต้องเป่าเค้กวันเกิด หลายคนอาจจะบอกว่าก็เป็นประเพณีไง ก็ทำกันมาตั้งแต่เด็กแล้วไง แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันมีเรื่องราวยาวนานหลายพันปีเลยครับ ทั้งความเชื่อ ศาสนา วัฒนธรรม จนกลายเป็นธรรมเนียมที่เราทำกันทุกวันนี้ วันนี้เราจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นกำเนิดของความว่าวันเกิด การเฉลิมฉลอง ความเชื่อเกี่ยวกับเค้ก เทียน ไปจนถึงเกร็ดเล็กนาทุกคุณ ที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับวันเกิดของตัวเองเลยครับ หนึ่ง. ต้นกำเนิดของการฉลองวันเกิด เริ่มแรกเลย คุณรู้ไหมครับว่าการฉลองวันเกิดจริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องที่ทำกันทั่วโลกตั้งแต่แรก แต่เป็นธรรมเนียมที่ค่อยๆ พัฒนาขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อกว่า สี่พัน ปีก่อนที่อียิปต์โบราณ เขามีการฉลองวันเกิดของฟาโรห์แต่ไม่ใช่วันเกิดที่เราคิดแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ใช่วันที่ฟาโรห์ลืมตาดูโลก แต่เป็นวันที่ฟาโรห์ขึ้นครองราชย์เพราะเขาเชื่อว่าวันนั้นคือวันที่ฟาโรห์กลายเป็นเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ จากอียิปต์เรามาดูฝั่งกรีกโบราณ กรีกถือว่าเทพเจ้าสำคัญมากโดยเฉพาะเทพีอาร์ทิมิส เทพีแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์ กรีกจึงนิยมทำขนมเค้กรูปวงกลม เพื่อแทนพระจันทร์ และวางเทียนเล็กๆ บนเค้กเพื่อเลียนแบบแสงของดวงจันทร์ครับ ฟังดูคุ้นไหมครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเค้กกับเทียนวันเกิดเลย แล้วโรมันโบราณก็รับอิทธิพลนี้มา พวกเขาเป็นหนึ่งในสังคมแรกที่ฉลองวันเกิดของคนทั่วไป ไม่ใช่เฉพาะกษัตริย์หรือเทพเจ้า แต่ก็มีข้อยกเว้นครับ คือเขาจะไม่ฉลองวันเกิดให้ผู้หญิงเลย เพราะสมัยนั้นผู้หญิงยังไม่ได้รับสิทธิ์เท่าเทียม สอง. ทำไมต้องมีเค้ก โอเค เรารู้แล้วว่ากรีกเป็นต้นกำเนิดของการใช้ขนมและเทียน แต่คำถามคือทำไมต้องเป็นเค้ก เค้กในยุคโบราณไม่ใช่เค้กนุ่มๆ หวานๆ แบบทุกวันนี้นะครับ มันจะเป็นขนมปังผสมน้ำผึ้ง มีเนื้อแน่นๆ แข็งๆ บางทีคล้ายพายมากกว่าเค้ก กรีกใช้เค้กรูปวงกลม เพื่อแทนพระจันทร์ ส่วนชาวโรมันใช้เค้กเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่ง เวลาใครมีวันเกิด ครอบครัวหรือเพื่อนก็จะเอาเค้กมาเลี้ยงกัน ถือว่าเป็นการอวยพร พอเข้ายุคมาในยุโรป วัฒนธรรมนี้ยังอยู่แต่จะเน้นในชนชั้นสูง เพราะวัตถุดิบในการทำเค้กแพงมาก เช่น น้ำตาล ไข่ นม เนย มีแต่คนรวยเท่านั้นที่จัดงานวันเกิดพร้อมเค้กได้ สาม. เทียนวันเกิดและความเชื่อ ทีนี้เทียนวันเกิดที่เราคุ้นเคย มันมาจากความเชื่อครับ ย้อนกลับไปที่กรีก เมื่อเขาจุดเทียนบนเค้ก เขาเชื่อว่าควันเทียนจะนำคำอธิษฐานส่งไปถึงเทพเจ้าบนสวรรค์ เทียนจึงไม่ใช่แค่แสงสว่าง แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อมาในยุโรปยุคกลางก็มีความเชื่อว่าวันเกิดเป็นวันที่วิญญาณชั่วร้ายจะพยายามมาทำร้ายเจ้าของวันเกิด ดังนั้นคนก็จะจุดเทียนเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี และใช้แสงไฟคุ้มครองเจ้าของวันเกิด นี่แหละครับคือที่มาของการที่เรามีเค้ก มีเทียน และการอธิษฐานก่อนเป่าไฟ การแพร่หลายสู่ทั่วโลก แล้วธรรมเนียมนี้มาเป็นสากลได้ยังไง คำตอบคือเยอรมนีครับ ในศตวรรษที่ สิบแปด มีประเพณีชื่อ Kinderfest เป็นงานวันเกิดของเด็กๆ ที่จะมีเค้กวันเกิดกับเทียนจำนวนเท่ากับอายุของเด็ก บวกอีกหนึ่งเล่มเพื่อแทนความหวังสำหรับปีหน้า จากนั้นพอเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม เค้กเริ่มผลิตได้ง่ายขึ้น ราคาถูกลง แป้ง น้ำตาล เนยหาง่ายขึ้นทำให้คนทั่วไปเขามีโอกาสฉลองวันเกิดด้วยเค้กไม่จำกัดแค่ชนชั้นสูงอีกต่อไป เมื่ออเมริกากับยุโรปรับวัฒนธรรมนี้เต็มๆ ก็กลายเป็นสิ่งที่แพร่ไปทั่วโลก จนตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน วันเกิดก็คือเค้กบวกเทียนไปแล้ว ห้า. เกร็ดน่ารู้และมุมมองใหม่ จริง ๆ แล้วการร้องเพลง Happy Birthday เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เก่าแก่แบบหลายคนคิด บางประเทศมีธรรมเนียมไม่เหมือนเรา เช่นในเม็กซิโก วันเกิดเด็กผู้หญิงอายุ สิบห้า ปีจะเรียกว่าคินเซยาเนล่า จัดใหญ่โตเหมือนงานแต่งงาน ในเกาหลีใต้เด็กแรกเกิดถือว่าอายุ หนึ่ง ปีทันที เพราะเขานับอายุตั้งแต่ในท้องแม่เลย สรุป และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังธรรมเนียมที่เราคุ้นเคย การเป่าเค้กวันเกิดครับ จากความเชื่อของกรีกที่ทำขนมแทนพระจันทร์ จุดเทียนส่งคำอธิษฐาน ผ่านยุคโรมันและยุโรปกลางที่มองวันเกิดเป็นวันเสี่ยงอันตราย จนมาถึงเยอรมนีที่ทำให้มันกลายเป็นงานฉลองของเด็ก และในที่สุดก็กลายเป็นวัฒนธรรมสากลของโลก ครั้งต่อไปเวลาเป่าเค้กวันเกิด ลองนึกถึงเรื่องราวยาวนานหลายพันปีนี้ดูนะครับ ว่าคุณกำลังทำพิธีเล็ก ๆ ที่คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าทำต่อกันมา ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดติดตามรู้ไว้ดีกว่าไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องรอบตัวสนุกๆที่ผมจะหยิบมาเล่าให้ฟังอีก